วันนี้ยาเสพติดเยอะไหมครับ มิจฉาชีพก็เยอะถูกต้อง คำถามคือ รู้กันทั้งตำบล มีใครไม่รู้ในตำบลไหมครับว่ายาเสพติดมันแพร่หลายมีไหมครับ มีอยู่คนเดียวตำรวจไงที่ไม่รู้นะ คำตอบง่ายๆครับ ว่าทำไมยาเสพติดไม่มีใครแก้ไข วันนี้จับคนเสพไปแก้ไขได้ไหมครับ คนเสพนั่นเต็มคุกไปหมดแล้วคุกในประเทศไทยนี่มีแต่คนเสพล้นคุกแล้ววันนี้ แก้ไขไม่ได้ คำถามทำไมแก้ไขไม่ได้ คำตอบง่ายๆครับ คำตอบง่ายๆก็คือ ตำรวจที่ดีตำรวจที่รับใช้ประชาชนจับโจรจับผู้ร้ายจับยาเสพติดตำรวจที่ทำงานแบบนี้มีโอกาสเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงานไหมครับ ตำรวจที่จะเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงานไม่ใช่มารับใช้ประชาชนแต่ไปรับใช้นาย นี่คือต้นตอของปัญหาถูกไหมครับ ถ้าไม่เชื่อผม ลองไปถลกขากางเกงของนายพลตำรวจชั้นผู้ใหญ่ดูท่านจะเห็นได้ว่าขนหน้าแข้งของพวกเขาเรียบเลย ดังนั้นจะแก้ปัญหาให้ ตำรวจกลับมารับใช้ประชาชนแก้ไขปัญหายาเสพติดต้องปฏิรูปตำรวจครับ เพื่อนของผมรังสิมันต์โรมอภิปรายเรื่องนี้ไว้ จำได้ไหมครับตั๋วช้าง ในระบบมันมีทั้งตั๋วช้างตั๋วม้าตั๋ววัวตั๋วควายตั๋วหนู ถ้าอยากจะเจริญก้าวหน้านี่ไปถามนี่ใครก็รู้ อยากจะดูแลสน.อยากจะเป็นผู้กำกับกับเขามีความสามารถได้เป็นไหม มีผลงานได้เป็นไหม ต้องมีตั๋วถึงจะได้เป็น ใช่ไหมครับ แล้วอย่างนี้ตำรวจที่ไหน จะมีแรงจูงใจมาดูแลพี่น้องประชาชนนะ อยากจะเป็นผู้กำกับในระบบแบบนี้ไม่ใช่ดูแลประชาชนไม่ใช่จับยาเสพติดอยากจะเป็นผู้กำกับในระบบนี้ ตั้งด่านครับ ตั้งด่านครับ รีดไถประชาชนครับ จะได้เอาเงินไปซื้อตำแหน่ง นี่ไงถ้าอยากแก้ปัญหาที่ต้นตอปฏิรูป ตำรวจซะ และเริ่มที่ข้างบน การคัดเลือกผู้บังคับบัญชาการตำรวจแห่งชาติรองผู้บังคับบัญชาการตำแหน่งสำคัญทั้งหมด นายกเป็นประธานอยู่แล้ว เลือกคนที่ผลงานครับ อาจจะทำไม่สำเร็จภายในฤดูกาลแต่งตั้งโยกย้ายฤดูกาลเดียว แต่ทำมันไปสัก2รอบ3รอบ4รอบ คนจะเริ่มรู้แล้ว อ้าว ถ้าเราทำดีเรามีโอกาสได้เติบโตนี่ อ้าว จะเป็นผบ.ตร.ต้องมีผลงานต้องทำดีสิ แล้ววัฒนธรรมใหม่มันจะเริ่มหมุนวนลงไปข้างล่าง จนทำให้ตำรวจชั้นผู้น้อยมีกำลังใจในการทำดี เพราะเห็นว่าจะเติบโตก้าวหน้าในอาชีพการงานต้องออกไปรับใช้ประชาชน นี่คือการปฏิรูปตำรวจ นี่คือการแก้ไขปัญหาที่ต้นตอ